คำสอนบรรพชนกะเหรี่ยงครับ เขียนที่บ้านองค์พระวันที่ 1 เมษาปี 63 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 ครับ ผมไม่ได้เขียน ต้านโรคโควิด หรือว่าอะไรเกี่ยวกับโควิด แต่เป็นคำสอนที่ หยิบมาเป็นสติเพื่อให้ลูกหลานได้มีสติกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เชอลุยโนพงเอบา เชอซองนอลองเอคลา เป็นคำสอนของบรรพชน ให้ทุกคนได้จดจำไว้ จงอย่านิ่งเฉยดูดาย จงใส่ใจในคำสอนกล่าว เป็นคำสอนแห่งภูมิปัญญา เป็นคำสอนทันต่อกาลเวลา ให้ลูกหลานได้พึ่งพา ในภายภาคหน้า ยามมีทุกข์ภัย ถึงของคูบาพีคักเอเล ถึงของคูบาบังเกยเอดู ผู้เลียทงในนิเว พี่ผู้เงลองเชอสียา ยามวิกฤตต้องฟันไร่ให้ใหญ่ มีทุกภัยต้องสร้างบ้านให้โต เป็นคำสอนที่มีมานานโค โลดผู้ค้าพองทาเอเคอร์